ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกว่าทำไมต้องมีโฮโอเลยนะครับ ไม่ใช่ควรจะมีนะตัวนี้คือต้องมีเลย มันเป็นโปเกมอนที่เก่งตั้งแต่ระดับผู้เล่นระดับเริ่มใหม่จนถึงผู้เล่นระดับเทพเจ้าเลยนะครับ เรามาดูกันเลยคลิปนี้จะไม่ได้รีวิวนะครับ จะเป็นการไปแบบรวดเร็ว เป็นคลิปสั้นๆนะ ข้อแรกนะครับ เป็นโปเกมอนที่มี buff สารพัดประโยชน์มาก แล้วก็เป็นตัวเดียวในเกมที่มี skill อมตะและเป็นอมตะหมู่ด้วย ในเกม Poke Saga มี buff อมตะอยู่แค่ตัวเดียวนั่นก็คือโฮโอตัวเดียวนั่นเอง แค่ skill อมตะก็กินขาดแล้ว ข้อที่ 2 skill มีลด damage แบบหมู่ถึง 50% นี่ Body Ash damage ลดลงครึ่งหนึ่ง 3 turn ตั้ง 3 turn แถมยังไม่สามารถลบได้นะครับ skill ลด damage ของโฮโอนี่ ซึ่งตัวที่มี skill ลด damage 50% อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบซี่กาแดง แต่มันยังลดแค่ของตัวมันเองแล้วต้องกด skill R ด้วยมันถึงจะลด แต่อันนี้ก็คือแค่ buff ก็ลด damage เลย 50% โกงมาก ตั้ง 3 turn ของซี่กาแดงถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 2 turn มั้ง ส่วนข้อมาต่อข้อที่ 3 กันเลยนะครับ เพิ่ม damage และ speed ให้เพื่อนจาก buff Safeguard แล้วก็จากคุณสมบัติที่ 4 นั่นคือ Dance of the Phoenix ที่เพิ่ม damage 18% แล้วก็เพิ่ม speed อีก 18% แล้วก็ damage ชนะธาตุที่ได้รับลดลง 18% มีผล 2 turn สะสมได้ 2 ครั้งนั่นก็คือ 36%เลยนะครับ เพิ่มเยอะมาก skill Dance of the Phoenix นี่แค่ขยับ ตัวนี้เป็นแค่ขยับไม่ต้อง buff อะไรอ่ะ แค่ขยับไปเฉยเราก็ได้ passive นี้มา ต่อมาเป็นโปรฝัน หรือว่าเทคนิคลับนั่นเอง มีทั้งใช้ skill แล้วได้ขยับอีกครั้งหนึ่งทำให้เพื่อนปล่อย skill Z ได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้า combo ดีๆกับ skill ต่างๆของโฮโอนะมันจะโกงมากก็คืออมตะรัวๆถ้าแบบดูนะครับ แต่ละอันมันแบบเอื้อมากเลย ถ้า combo กับ Safeguard ดีๆ เราจะอมตะได้รัวๆเลย มาต่อข้อที่ 5 เป็นร่าง support และก็ตัว damage โฮเป็นตัวที่ skill แรงใช้ได้เลยจากที่มันมีนี่ skill โจมตีโดนแน่นอนถ้าตัวมี Body Ash จะเพิ่ม damage อีกครั้งหนึ่งด้วยหนึ่ง skill นั่นก็คือทำ damage อีกรอบหนึ่งด้วยพลัง 100%ก็คือมันตี 2 รอบอะทำให้ skill มันแรงมากทำให้มันเป็นตัวที่แรงแล้วผลประโยชน์ของ Body Ash อีกนะครับ ก็ไปอ่าน skill เองได้นะครับ ไม่มันจะนานเนาะเรารีบรีวิวเนาะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งยิ่งถ้าเป็นร่างแดงนะมันจะเป็นอมตะจนกับว่าตัวเองตัวโฮจะได้ขยับเดี๋ยวคลิปภาพประกอบให้ดู ยิ่งถ้าร่างแดงแล้วเราเป็น sup คือเป็นอมตะจนกว่าตัวเองจะได้ขยับ เราก็ไม่ต้องอัด speed เลยให้ยืนเฉยๆยังไงก็ไม่ตาย จนกว่าตัวเองจะได้ขยับพอขยับปุ๊บเราก็ buff ต่อก็ได้อีกก็เป็นอมตะต่อไป แล้วแถมถ้าเราเล่นเป็น sup เรายังมี damage ที่เป็น damage harvest นั่นก็คือ damage ที่ตีแบบเลือด 100% ยังไงเราก็ตีเข้า 30% แบบหัก ไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนเราก็จะตีเข้า 30% ไม่สนป้องกันไม่สนอะไรทั้งสิ้น ตีเข้าเลือดเพียวๆเลย 30% จาก skill Flamethrower ของโฮโอ ทำให้โฮโอเป็นตัวที่ไม่ได้ damage แต่ก็มี damage คล้ายๆกับเลคูซ่าแหละ ยิ่งถ้าเรากด R Flamethrower เราตีเข้าถึง 50% ก็คือครึ่งหนึ่งของเลือดโปเกมอนตัวหนึ่งเลย ยิ่งแบบตัวถึกๆ เรากด R เผา เรากด R Flamethrower ไปนี่ บอกเลย แล้วมันเป็นโปเกมอนที่อยู่กับทีมไหนก็ได้ด้วยนะครับ อยู่ได้ทุกทีมไม่ว่าจะทีมอะไรก็ตามทุกทีมแบบทุกทีมจริงๆ ไม่รู้ว่าใส่อะไรก็ใส่โฮโอเข้าไปได้ แบบทีมเราขาดตัว buff รอสุ่มเดือนหน้าเราก็ใส่โฮโอเข้าไป แล้วมันเป็นตัวที่ buff ครบเครื่องมากแล้วไม่มีใครเหมือนเลยนะจาก Safeguard นี่เป็นอะไรที่โกงมาก ตัวนี้ขอยกให้เป็นโปเกมอน support ที่ดีที่สุด แล้วยังไม่รวมกับความตายยากของมันจาก skill Sacred Fire กับ Aftergrowth จาก passive โฮโออีกนะ ที่มันมีฟื้นคืนชีพหลังตายอีกอะฟื้นคืนชีพหลังตายยิ่งถ้าเป็น Resonance อะดูมันจะมีโอกาส 20% ซึ่งตอนนี้ก็ยังมี bug อยู่แต่ก็ช่างมันเถอะ ulti ก็ฟื้นคืนชีพ 40 ฟื้นคืนชีพ passive ก็ฟื้นคืนชีพตายยากมากโอ้โหตัวที่ตายยากมากก็ตัวป่วนที่น่ารำคาญมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทำไมต้องมีโฮยังไงก็เร็วๆนี้ก็เปิดให้สุ่มเนาะก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับโกงมากเลยตัวนี้ ต้องมีประจำ